สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาตัดแต่งกิ่งให้กับทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็จะพยายามทำให้ต้นของทุเรียนเนี่ยโปร่งโล่งนะครับ อาจจะสังเกตว่าช่วงที่มีฝนตกที่ผ่านมานะครับ ก็จะทำให้ลำต้นแล้วก็กิ่งของทุเรียนแห้งช้า เพราะว่ามันจะมีกิ่งที่ทับซ้อนกัน กิ่งเล็กกิ่งน้อยมันจะเยอะ มันจะทำให้ลำต้นแล้วก็กิ่งนี่แห้งช้า เพราะว่าแสงส่องเข้าถึงช้า ส่วนตรงนี้ผมก็ตัดออกไปแล้วนี่ครับ เริ่มโปร่ง ตอนนี้แสงแดดก็ส่องเข้าถึงลำต้น ส่องเข้าถึงกิ่ง ส่วนลมก็จะผ่านได้สะดวก อีกอย่างหนึ่งผมก็ตัดออกตรงกลางลำต้นนะครับ มันจะมีกิ่งที่พยายามดันกิ่งข้างบนขึ้นไป มันจะเป็นลักษณะเป็นกิ่งที่ห่อต้น กิ่งที่มันดันขึ้นไป มันก็จะดันกิ่งข้างบนเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็พยายามตัดออก เนี่ยผมตัดออกแล้วนะครับ ก็ตัดออกเยอะเหมือนกัน กิ่งเล็กกิ่งน้อย สำหรับหญ้าก็ตัดลงนะครับ ช่วงที่มีฝนตกบ่อยๆ ตัดลงให้ต่ำ แล้วก็ใช้ไตรโคเดอร์มาราดรด จะเป็นวิธีการราดรดหรือว่าเป็นฉีดพ่นก็แล้วแต่ ส่วนผมก็ใช้วิธีการฉีดพ่นนะครับ มันก็จะประหยัดนิดนึง ในเรื่องของไตรโคเดอร์มา มันก็อาจจะป้องกันเชื้อราได้ไม่ 100% แต่เราก็พยายามพ่นบ่อยๆเอานะครับ ช่วงที่มีฝนตก ช่วงฤดูฝนผมก็จะพ่นเป็นระยะที่ 1 เดือนต่อครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเชื้อไตรโคเดอร์มา ก็พ่นที่โคนต้นแล้วก็พ่นทั่วโคกเลย ถังหนึ่งก็ใช้ได้เยอะ ผมก็ใช้ถังพ่นขนาด 16 ลิตร ผสมไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นชนิดผงประมาณ 3-4 ช้อนนะครับ 3-4 ช้อนแจง ถัง 16 ลิตรนะครับ ก็คนๆให้เข้ากัน เราก็มาพ่นที่ลำต้นด้วยนะครับ เนี่ยตรงโคนต้นขึ้นไปสัก 50 เซนเราก็พ่นแล้วก็พ่นรอบใต้ทรงพุ่ม ตอนนี้ก็โปร่งแล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบกับปัญหา สภาพอากาศที่ร้อน ก็ทำให้ทุเรียน ที่มีใบออกมา มันอาจจะมีใบที่เล็กแล้วก็เหลือง แต่ก็ ยังคงสภาพได้ดีนะครับ นี่ ถือว่ามีสภาพได้ดีอยู่ ต่อไปอุณหภูมิ ความชื้นในดินในอากาศก็จะดีขึ้น ก็จะทำให้ทุเรียน มีการเจริญเติบโตที่ดี ช่วงฤดูฝน ก็ถือว่า ผ่าน หน้าร้อนมานะครับ นี่ครับกิ่งเล็กกิ่งน้อยพยายามสอยออกนะครับ กิ่งอย่างนี้นะครับกิ่งที่มันอยู่พวกนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของมดเนี่ยครับมดดำ ผมเห็นวิ่งอยู่นะครับ เราก็พยายามตัดออก ถ้าเราตัดกิ่งพวกนี้ออกนะครับ มันจะไม่ได้บังกิ่งข้างล่าง แสงมันก็จะส่องถึงกิ่งข้างล่างด้วยนะครับ กิ่งข้างล่างเนี่ยนะครับ พวกนี้ตัดออกไปผมก็ยังตัดออกไม่หมด นี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวกิ่งนี้ออกด้วยนะครับ กิ่งนี้นะครับ เนี่ยเอากิ่งนี้ด้วย นิดนึงนะครับ ถ้าได้ตัดก็เพลินนะครับ นี่ สองกิ่ง ตัดออก ทำให้มันโปร่งนะครับ กิ่งที่อยู่ด้านล่างกิ่งที่มันแยกนะครับตัดออกไป ออก แสงมันก็จะส่องเข้าถึงกิ่งนะครับ แขนง ออกเลย กิ่งนี้ก็มาหากิ่งนี้ กิ่งนี้ก็น่าตัดนะครับน่าตัดออกตัดออกเลยนะครับกิ่งนี้ โปร่ง โปร่งโล่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ก็มาตัดแต่งกิ่งทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนี ก็โตดีนะครับต้นนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ